Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย ยาสีฟันซิสเทมา Ultra Care and Protect เครื่องดื่มแฟนตา ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินชนิดเม็ดฟู ตราสันไลฟ์ กาแฟอาราบัส เอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้
เอาแล้วเรากลับมาสนุกกันต่อ Hollywood Game Night Thailand นะครับสนุกสนานและฮายิ่งขึ้นนะครับตอนนี้เราอยู่ที่สระว่ายน้ำที่สวนหลังบ้านของผมขอต้อนรับทุกท่านเกมพวกนี้เราจะต้องมีความตื่นตัวมีความกระปรี้กระเปร่าในการที่จะแข่งขันเพราะเกมนี้สนับสนุนโดยอาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ในเกมตบติดตบ ก่อนการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นผมจะให้ลูกน้องของผมมาเสิร์ฟเอาออกมาเสิร์ฟเขาหน่อยแล้ว ขอแนะนำเลยนะครับสิ่งที่จะมาให้ในวันนี้นะครับนี่คือ อาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้ นี่คือรสชาติใหม่ล่าสุดที่ประสานความเข้มของกาแฟเอสเปรสโซ่และความสดชื่นของน้ำมะพร้าวแท้ได้อย่างลงตัวสุดๆหอมเข้มสดชื่นต้องขอบอกในฐานะที่คุณควีนเนี่ย เขาเป็นบาริสต้าลองดื่มแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างครับคุณควีนครับ
อร่อยค่ะแล้วก็แบบหอมสดชื่นมากๆเลยไม่คิดว่าแบบน้ำมะพร้าวกับกาแฟเอสเปรสโซ่เนี่ยจะเข้ากันได้ดีขนาดนี้ดีไหมดีไหม
อร่อย มันเป็นสิ่งที่เข้ากันได้จริงๆเลยนะครับ
ค่ะ
รสชาติดีขนาดนี้คุณหาซื้อได้แล้วนะครับตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปไม่ว่าจะเป็น Lotus Express Jiffy ก็ได้หรือสั่งได้ทาง2ช่องทางตามนี้ได้เลยไม่มีขั้นต่ำนะครับ ทุกออเดอร์เราส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำเอาล่ะทุกคนสดชื่นตื่นตัวกันแล้วเราจะเริ่มการแข่งขันกันเลย เราจะเริ่มที่ หมวด ชื่อยี่ห้อวัคซีนโควิด -19
โอ้ยถนัดมากเลย
เริ่ม ฟ้าทลายโจร โบท็อก ไฟ แนน มาดอนน่า
มันโมเดอร์นาไม่ใช่หรอมาดอนน่าเป็นนักร้อง
พุ่งกันมาแบบที่เรียกได้ว่าตามเสียงของผมเลย และคุณควีนพุ่งไปกดได้สีแดง วัคซีนชื่ออะไรนะครับ
มาดอนน่าค่ะ
มาดอนน่า like a virgin Touch for the very first time มาดอนน่าเป็นชื่อศิลปินครับวัคซีนชื่อโมเดอร์นาโอไป คนแรกที่ออกไปแล้วนะครับคุณควีนไปที่เคาน์เตอร์บาร์ได้เลยไปพักผ่อนเราจบหมวดนี้ไปแล้ว ฝั่งนี้เหลือ3ฝั่งนี้ยังมี4อยู่นึกให้ดีครับ หมวดต่อไปเราเปลี่ยนเป็นหมวดจังหวะการเต้นลีลาศ
จังหวะการเต้นลีลาศ
มีจังหวะอะไรบ้างหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าเล่นลีลาศเต้นอย่างไรดนตรีมา
คือว่าต่อ
ไม่งั้นจบไม่ได้
ต้องขอบอกเลยว่ามันมีจังหวะเทพของมันจริงๆ การเต้นโดยที่ไม่ดูอะไรเลยแล้วเหลือบไปมองเห็นว่าลื่นดีกว่า ลื่นดีกว่า <laughs> พร้อมเริ่ม สายโย สามช่า แซมบ้า
ไม่ใช่เหรอ
มันซุมบ้าไหมเหรอ
ซุมบ้า
ซุมบ้า
กรรมการเขากดแซมบ้าแปลว่าอะไรอ่ะ ถูกต้อง
มันต้องซุมบ้าไม่ใช่เหรอ
เก่งอ่ะ
การเต้นซุมบ้ากับแซมบ้ามันแตกต่างกันยังไงครับ มีใครรู้ไหม
ใช่เหรอ
ยังไงฮะยังไงฮะ
นี่คือจังหวะแซมบ้าครับเพราะฉะนั้นคุณโบคุณเลือกหนึ่งคนให้ออกจากบ่อไปได้เลยเลือกใครครับ
พี่เหรอ
หัวหน้าทีมก็ได้
หัวหน้าทีมก็ได้ละกันนะพี่
เอาใครหัวหน้าทีม
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมคุณอาจออกไป
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยนะครับ คุณอยากดวลกับผมเหรอ
ผมว่า เกมการแข่งขันของเรามันต้องเริ่มซีเรียสมากขึ้นแล้ว
ว้าย
คุณอยากได้แบบเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนไฟไหมเปลี่ยนไฟ หมวดต่อไปเป็นหมวดรสชาติกาแฟมีรสชาติอะไรกันบ้าง แล้ว โอ้โหคนหลักออกไปแล้วด้วยเตรียมตัวให้ดีครับเริ่ม มอสซาเรลล่า
ชีส
คาโบนาร่า ฟรปปูชิโน่ กดมาก่อนคนแรก
คาปูชิโน่
ใช่เหรอ
คาปูชิโน่
เฟรปปูชิโน่
ใช่เหรอ
คือการปั่นไม่ใช่รสชาติของกาแฟ จริงๆเนี่ยมันมีเอสเปรสโซ่มอคค่าลาเต้แค่นั้นเพราะฉะนั้นครับคนที่กดใครอ่ะ
ได้เหรอ
เชิญคุณปั้นจั่นที่เคาน์เตอร์บาร์ ตะโกนได้ปั้นจั่น พอใครบอกว่าอันนี้ใช่อันนี้ใช่บอกให้มันพุ่งมาเลย เตรียมตัวให้ดีนะครับที่เหลืออยู่เปลี่ยนหมวดหมู่ต่อไปนี้เป็นหมวดยี่ห้อรถสปอร์ต
เอาอุ้ยไม่รู้
พร้อม เริ่ม เฟอเรโร โรโซ
อร่อย
เข้มข้น
พอร์ตสลัน
เขาเรียก
เป็นอะไรไหม แรงมาก
พีคที่สุดตรงนี้ ลื่นเหมือนอยู่ในสระจริงๆด้วยโอ้โหมันใส่เต็มมากๆเลยพอร์ตโอเคดีมากต่อกันนะครับ มัสแตง
อะไรอ่ะไม่ใช่เหรอ
ยี่ห้อรถสปอร์ตเหรอ
ยี่ห้อ
มัสแตง ไม่ใช่
มันจะเป็นหมา
อะไรเนี่ย
ไอ้บอสไม่ดูล้อเลย
มัสแตงมันเป็นรุ่นหนึ่งของฟอร์ดเพราะฉะนั้น เธอจะนั่งอยู่ตรงนั้นนิ่งๆก็ได้ถ้าสัญญาว่าจะไม่ไปกดที่ไหน
ไปแล้วจ้ะ
ไปแล้วโอเคบ๊ายบายโบ
นั่งด้วย
หมวดหมู่ต่อไปเปลี่ยนเป็นหมวดหมู่อาวุธที่ใช้แทง
โอ้
มันพูดได้เหรออาวุธที่ใช้แทงอะ
พร้อม3คนพร้อม
ครับ
เริ่ม ศิวลึง ตายเถอะ จะแทงให้ตายด้วยศิวลึงอันใหญ่นี้ ไม่น่าจะได้เราข้ามไปหอกข้างแคร่
หอกข้างแคร่มันไม่หอกหรอ
ดาบ เจ็ดสีมณีเจ็ดแสง ดาบ ตำรวจ ดาบ ฟ้าฟื้น
ไปดิ ใช่ไหมใช่เลยมันมีจริงนะใช่ไม่มีมันมี ไอ้เยี่ยมันจริงๆดาบฟ้าฟื้นอยู่ในขุนช้างขุนแผนดาบฟ้าฟื้นดาบฟ้าฟื้น
กรรมการว่าไง พูด พอสปรึกษาเพื่อน เพื่อน
หล่อลื่นมาก
เจ็บ
คุณพอสครับคุณมีสิทธิ์เลือกหนึ่งคนให้ออกไปจากบ่อนี้คุณจะเลือกใครครับ
บอยปกรณ์เอาบอยปกรณ์ออกไป
ไม่ แป้นอยากเล่นแป้น พี่ยังไม่ได้กดไม่ได้สัมผัสปุ่มเลยแป้น
เราทำเพื่อคุณควีนเนาะ
เอาพี่บอยออกค่ะ
ไปคุณบอย
ยังไม่ได้สัมผัสปุ่มเลยวันนี้
ไปอยู่กับเพื่อนคุณ
และอีตาสมองของทีมไปนู่นแล้วมีคนนึงงงๆคนนึงเคลื่อนไหวไม่ได้อ่ะหนู เราจมน้ำกันเถอะ
เรามาที่หมวดเครื่องดนตรีที่ใช้ดีดเริ่ม ไห
อันนี้แหละอันนี้แหละ
ไอ้ดินไอ้ดิน
ไหใช้ดีจริงหรือไม่กรรมการ ถูกต้อง มีคุณเพิร์ดคนเดียวสบายไปกว่าครึ่งแล้วตอนนี้ยิงล่วงไปทีละคนทีละคนเพิร์ด เอาใครออกสองคนเนี้ย
เฮ้ยยังไงพวกเราคุณควีน
พี่ปิงปองพี่ปิงปอง
พี่ปองค่ะ
หนูสู้ๆเพราะว่าแม่อยู่ตรงเนี้ยแม่ก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ไปแล้วตัวครับ อันนี้เป็นหมวดที่ง่ายที่สุดแล้วจีน่าฟังให้ดี หมวดวันพิเศษที่มีอยู่จริงในประเทศญี่ปุ่น เตรียมตัว พร้อม เริ่ม วันเครื่องดูดฝุ่น
มีตั้งไม่แน่ใจ
เฮ้ยอย่าพุ่งเลยนะอย่า
แต่มันชอบมีอะไรแปลกๆมันแทบจะมีทุกอย่างอ่ะที่พูดมา
วันไก่ทอด
ไก่ทอดมีแต่เกาหลี
ไปลูกไปลูก
มีแต่เกาหลีให้เขากดดิกดเลย
วันปลาหมึก
ไป
เขากดกันที่วันปลาหมึก
ทาโกยากิไงเขากินทาโกยากิต้องมี
วันปลาหมึกมีไหมครับกรรมการ
มี
อยู่ดีๆก็ดูดีขึ้นมาเลยมีทุกอันเลยที่ผมอ่านมา ตั้งแต่ข้อหนึ่งเลย วันเครื่องดูดฝุ่นก็มีวันส้มก็มีวันดินสอวันไฟเบอร์วันไก่ทอดมีหมดมีวันไอศครีมวันแอปเปิ้ลมีวันบันไดเลื่อน เพราะฉะนั้นทีมผู้ชนะของเราในเกมนี้นะครับจะได้อาราบัสกาแฟเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้เอาออกไปให้เขาเลย เชิญคุณอัดไปรับได้เลยนะครับ และตอนนี้คะแนนของคุณอัดเนี่ยนำไปชนะอยู่ที่ 35-29 นะฮะ คนแพ้ก็ไม่ต้องเสียใจเหมือนกัน ผมก็มีให้คุณควีนนะครับเชิญข้างหน้าเลยครับไปรับได้เลยนะฮะนี่ก็คือ อาราบัสเอสเปรสโซ่ผสมน้ำมะพร้าวแท้รับไปเลยครับ ช่วงหน้าเราจะใช้ action ในการตัดสินแล้วนะครับสนุกสนานในสระกันมาพอแล้วช่วงหน้าเรายืดเส้นยืดสายกันกับดวลใบ้ไร้มือสักครู่เดียว
สำหรับเกมตบติดตอบนะคะก็ต้องยกความดีความชอบให้กับพี่พอสเลยค่ะเพราะว่าสามารถเก็บอีกฝั่งนึงได้เนี่ยถึง3คนเลยทุกคน เกมนี้เนี่ยคะแนนตามมาติดๆแล้วนะคะระวังตัวไว้ให้ดีนะคะคุณอัด